สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการ What's Up ยี่สิบเก้า และน้ำชนทีนะคะ วันนี้มีอะไรมาฝากไปติดตามกันเลยค่ะ บริษัท Far East Fame Line ดี ดี บี จำกัดมหาชนนำเสนอผลวิจัยที่น่าสนใจเกี่ยวกับพฤติกรรมการเสริมความงามของคนไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ The Wall Poster นำเสนอผลสำรวจที่เจาะลึกพฤติกรรมความงาม สองพันยี่สิบห้า Insight คนไทยกับหัตถการเสริมงาม บนแพลตฟอร์มวิจัยออนไลน์ First Cloud โดยพบว่า สอง ใน สาม ของคนไทยใช้บริการหัตถการเสริมความงาม โดยที่นิยมเป็นอันดับหนึ่งคือทรีทเมนต์รักษาสิวและเลเซอร์ผิวหน้า ตามมาด้วยการฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์และการทำทรีทเมนต์เลเซอร์ผิวกาย สะท้อนถึงพฤติกรรมการดูแลใบหน้าและการชะลอวัยที่ถือได้ว่ากลายเป็นไลฟ์สไตล์ปกติของผู้บริโภคคนไทย เมื่อดูแต่ละช่วงวัยพบว่าเกือบทุกเจเนอเรชันนิยมทำทรีทเมนต์ผิวหน้ามากที่สุด แต่ที่น่าจับตามองคือกลุ่ม Gen Z ที่ใช้บริการหลากหลายทั้งใบหน้าและลำตัว ในขณะที่ Gen Y เน้นเรื่องใบหน้าดูดีแบบไม่โป๊ะเสริมความเต่งตึง ลดอายุใบหน้าเป็นพิเศษ ส่วน Gen X เน้นหัตถการที่ดูแลรูปร่างและผิวกายมากกว่าแค่ใบหน้าอย่างเดียว แต่เมื่อดูตามเพศนอกจากผู้หญิงยังเป็นกลุ่มหลักของการบริการความงาม โดยเฉพาะการใช้บริการทรีทเมนต์และเลเซอร์ผิวหน้าแล้ว ทางฝั่งผู้ชายเริ่มหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น ทั้งผิวหน้าทรีทเมนต์ผิว ลดไขมัน และกระชับสัดส่วน สะท้อนถึงความใส่ใจด้านความงามของแต่ละเพศที่มีเป้าหมายคือการดูดีในแบบที่มั่นใจที่สุดค่ะ